กิจสุดฮาของปังคุงและเจมส์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ผ่านภารกิจต่างๆมาอย่างโชคโชนแต่ว่า ในตอนแรกที่ต้องเอาข้าวกล่องไปส่งคุณตาทั้งคู่เลี้ยวผิดทางจนต้องยกเลิกภารกิจชั่วคราว ส่วนในครั้งที่สองตอนที่ออกไปซื้อเนยปังคุงก็เลือกไม่ถูกระหว่างชีสและเนยจนทำภารกิจไม่สำเร็จ ในตอนต่อจากนั้นเห็ดที่อุตส่าห์เก็บมาได้ก็ต้องหล่นหน้าผาอย่างน่าเสียดาย ส่วนตอนที่ให้ไปซื้อรองเท้าก็ดันซื้อรองเท้าบูทมาแทน หากมาคิดดูอีกทีปังคุงกับเจมส์ยังไม่เคยทำภารกิจสำเร็จเลยสักครั้ง และในฐานะผู้ฝึกสอนคุณมิยาสาวะก็ได้คิดโปรแกรมการฝึกครั้งใหม่ขึ้นมา และที่ที่คุณมิยาสาวะพาปังคุงกับเจมส์มาในครั้งนี้ก็คือสวนสนุก อ่าขอตั๋วเด็กหนึ่งใบและตั๋วผู้ใหญ่หนึ่งใบนะครับ และวันนี้ปังคุงกับเจมส์ก็จะได้มาเที่ยวสวนสนุก ที่เที่ยวที่เด็กๆทุกคนใฝ่ฝันแต่ว่าคุณมิยาสาวะได้วางแผนในการฝึกทั้งคู่ที่นี่ด้วย และการฝึกครั้งนั้นก็คือในระหว่างที่เล่นเครื่องเล่นต่างๆในสวนสนุกคุณมิยาสาวะจะแอบหนีและทิ้งปังคุงกับเจมส์เอาไว้ในสวนสนุก แม้จะไม่มีคุณมิยาสาวะอยู่ด้วยแต่ถ้าทั้งสองสามารถกลับมาที่หน้าประตูได้เองแล้วก็ภารกิจครั้งต่อๆไปทั้งคู่ก็จะมีความมั่นใจว่าต้องทำสำเร็จ และการฝึกครั้งนี้เป็นการฝึกแบบพิเศษที่คุณมิยาสาวะคิดขึ้นมาเพื่อจะฝึกความมั่นใจของทั้งคู่ ตอนปังคุงกับเจมส์ไปตะลุยสวนสนุก อ้าวมาถึงแล้วนะปังคุงนี่ฟังให้ดีนะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าประตูทางเข้าเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าเราพลัดหลงกันในสวนสนุกก็ให้กลับมาเจอกันตรงนี้นะทำได้ใช่ไหม อ่ะดีงั้นไปกันเลยไปเล่นกันให้สนุกเลย ในสวนสนุกมีแต่เครื่องเล่นสนุกสนุกทั้งนั้นเลยคุณมิยาสาวะพาทั้งคู่ไปตระเวนเล่นตามเครื่องเล่นต่างๆเพื่อให้ทั้งคู่ได้จดจำเส้นทางในสวนสนุกแล้วค่อยทิ้งทั้งคู่เอาไว้ตามลำพัง อย่างแรกเราจะเล่นอะไรกันก่อนดีล่ะฮะ อ๋อ เล่นเนี่ยเหรอแน่ใจนะ ที่ปังคุงชี้มืออยากจะเล่นก็คือรถไฟเหาะที่อยู่หน้าประตูทางเข้าพอดี แต่ว่า โทษนะครับต้องสูงเกินเส้นนี้นะครับถึงจะขึ้นได้ครับท่อเพราะส่วนสูงยังไม่ถึงปังคุงเลยอดเล่นรถไฟเหาะปังคุงทำหน้าผิดหวังอย่างรุนแรง ไว้โตกว่านี้แล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็แล้วกัน จากนั้นคุณมิยาสาวะก็พาปังคุงกับเจมส์ไปเล่นเครื่องเล่นอื่นๆเริ่มจากกระเช้าลอยฟ้า หันมาทางนี้หน่อยสิปังคุง จากนั้นก็ต่อด้วยรถไฟหมุน และต่อด้วยบ้านมหาสนุก มาถึงก็เจอช่องที่ผนังที่มันหมุนรอบๆ ทั้งคู่จะข้ามมาได้ไหมเนาะ และปังคุงก็ผ่านมาได้อย่างเรียบร้อย แต่เจมส์ยังคงลื่นอย่างทุลักทุเล และแล้วก็มาถึงถ้วยหมุน อ่าปังคุงหมุนเลยหมุนเลยนั่นแหละนั่นแหละหมุนอย่างนั้นแหละโอ้ยมันมากเลยหมุนอีกหมุนอีก หมุนอีกปังคุงชักสนุกเลยหมุนใหญ่แต่ว่าปังคุงหมุนมากไปแล้วมั้งอืม เบาๆก่อนเบาๆเบาๆก่อนโอ้ยเวียนหัวมึนหัวไปหมดแล้วเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวหยุดหยุดเบาๆโอ้ยเวียนหัวโอ้ยโอ้ยพอพอเถอะพอเถอะพอก่อนพอก่อนปังคุง ปังคุงกับเจมส์ได้สนุกสนานกับเครื่องเล่นอีกหลากหลายชนิด แต่ว่าสีหน้าของคุณมิยาซาวะที่คอยดูทั้งคู่อยู่ดูจะเคร่งเครียดน่าดู เพราะอีกเดี๋ยวจะต้องทิ้งให้ทั้งสองคนได้พบกับการฝึกมหาโหดแล้ว และพวกเขาก็มาถึงที่ขายอาหาร คุณมิยาซาวะจะใช้ให้ปังคุงเดินไปซื้ออาหารกลางวันมากิน นี่ถือเป็นการฝึกการซื้อของไปในตัวนี่เงินนะปังคุงดูโน่นๆเขาเขียนเอาไว้ว่ามีไส้กรอกขายอยู่ด้วยงั้นเดี๋ยวปังคุงช่วยไปซื้อไส้กรอกมาให้กินกันหน่อยสิอ่ะไปเลย
อ้าว <chuckles> อ๋อ สวัสดีค่ะ อะไรคะ อ๋อ ไส้กรอกใช่ไหมคะ อ่า งั้นก็ สองร้อย เยนค่ะ
เอ้าปังคุงเอาเงินส่งให้เขาสิ
อ๋อ ค่ะ รับมา หนึ่งพัน เยนนะคะ
ใช่แล้วเก่งมากๆ
นี่ก็เงินทอน แปดร้อย เยนค่ะ
เงินทอนก็ต้องเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้ให้ดีล่ะ
เก็บให้ดีนะคะ อา นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถือดี ๆ อา ระวัง ๆ อา
ชัยโยปังคุงซื้อของได้สำเร็จลุล่วง โอ้โห ซื้อมาแล้วเหรอเก่งมากเก่งมากอือ คุณมิยาซาวะปลื้มใจยกใหญ่แต่ว่า คุณมิยาซาวะได้ตัดสินใจจะถือโอกาสนี้เพื่อแยกตัวออกจากทั้งสอง
อ๋อ ค่ะ รับมา หนึ่งพัน เยนนะคะ
ใช่แล้วเก่งมากๆ
นี่ก็เงินทอน แปดร้อย เยนค่ะ
เงินทอนก็ต้องเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้ให้ดีล่ะ
เก็บให้ดีนะคะ อา นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถือดี ๆ อา ระวัง ๆ อา
ชัยโยปังคุงซื้อของได้สำเร็จลุล่วง โอ้โห ซื้อมาแล้วเหรอ เก่งมากเก่งมากอือ คุณมิยาสวะปลื้มใจยกใหญ่แต่ว่า คุณมิยาสวะได้ตัดสินใจจะถือโอกาสนี้เพื่อแยกตัวออกจากทั้งสอง ทั้งสองที่ยังไม่รู้อีโนอีเนเพราะยังใจจดใจจ่ออยู่กับไส้กรอก อ้าวโอ้โหนี่กินทีเดียวหมดเลยเหรอ ไม่เหลือคนอื่นเลยอือหืออ้าวอ้าวตามด้วยน้ำจิ้มเลยอ้าว และแล้วไปละ คุณมิยาสาวะย่องหนีทั้งสองไปแล้ว และก็กลับไปรอที่ประตูทางเข้าเพื่อให้ทั้งคู่ตามกลับไปเอง และแล้วปังคุงกับเจมส์ก็ถูกทิ้งไว้กลางสวนสนุกซะแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่รู้ตัว ปังคุงเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าคุณมิยาสวะไม่อยู่ เลยเดินออกตามหาคุณมิยาสวะ ปังคุงเองก็ยังเด็ก จู่ๆต้องมาถูกทิ้งไว้กลางสวนสนุก คงจะใจหายน่าดู และตอนนี้ปังได้แต่เดินตาละห้อย และแล้ว ในที่สุดปังคุงก็ร้องหาคุณมิยาสวะ ในเมื่อยังหาไม่เจอ ปังคุงก็ได้แต่เดินวนไปวนมาแต่ว่าคุณมิยาสวะไม่ได้อยู่แถวนี้ และในตอนนั้นเอง ปังคุงรีบพาเจมส์วิ่งตรงไป อะนั่นคุณมิยาสวะเหรอ แต่ว่า เอ๊ะ อ้า อุ้ย ตกใจหมดเลย และแล้วก็ทักคนผิด คุณมิยาซาวะไปยืนรออยู่หน้าประตูทางเข้าและมั่นใจว่าปังคุงต้องกลับมาเองได้แน่ คุณมิยาซาวะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ปังคุงไม่รู้จะทำยังไงดีได้แต่นั่งกอดเจมส์อยู่ตรงนั้นนั่นเอง จะให้ทั้งคู่เดินกลับไปกันเอง พวกเขาจะทำได้จริงๆหรือไม่ ตอนนั้นเอง หลังจากที่เจมส์เฮาเรียก ปังคุงก็เริ่มออกเดินทางกันแล้ว ตรงนี้คือจุดที่ปังคุงกับเจมส์ยืนอยู่ กว่าจะไปถึงประตูทางเข้าที่คุณมิยาซาวะรออยู่ หนทางมันยังอีกตั้งไกล ปังคุงจะจำทางกลับไปตรงทางเข้าได้หรือไม่ เอ๊ะ และตรงนี้มัน ใช่แล้ว ปังคุงนึกถึงตอนที่คุณมิยาซาวะพามาเล่นรถไฟหมุน เลยจำทางไปยังประตูทางเข้าได้เก่งมากเลย และทั้งคู่ก็พากันเดินตรงมาเรื่อยๆจนผ่านมาครึ่งทางแล้ว อีกนิดเดียวเองนะปังคุง แต่ว่า แต่ทั้งคู่ก็ยังเดินหน้าต่อไปไม่ยอมเลิกล้มง่ายๆ และตอนนั้นเอง อีกสักครู่สวนสนุกของเราจะปิดทำการ ขอให้ผู้มีเกียรติทุกท่านกรุณาเตรียมตัวเดินทางกลับด้วยครับ ใช่แล้ว อีกไม่นานสวนสนุกก็จะปิดแล้ว ทั้งคู่เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว พยายามเข้านะปังคุง นี่มันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย ทั้งคู่เดินอย่างหมดแรง เพราะนี่ก็เดินมาไกลโขแล้ว และตอนนั้นเอง ใช่ รถไฟเหาะที่ปังคุงเห็นตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามานั่นเอง งั้นทางเข้าก็อยู่ตรงหน้านี่เอง และแล้ว อ๋อปังคุง ปังคุงเจมส์มาเลยมาเลยมาเลยเก่งมาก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  <laughs> แล้วก็มาถึงจนได้เลยนะเก่งมากๆเลยที่มาถึงที่นี่จนได้เก่งมากปังคุงเอ้ยโอ้ และทั้งคู่ก็มาถึงประตูทางเข้าจนได้ปังคุงเจมส์เก่งมากๆเลย